ก็สวัสดีนะครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่Paulpawitนะครับผม ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อเกริกพรภวิทย์กับเกิดนะครับผมเป็น creator ของPaulpawitผมต้องขอบอกกันเลยว่าผมรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้มาทำคลิปวิดีโอได้มาทำตัวPaulpawitนี้เพื่อที่จะแบ่งปันความรู้นะครับในหลากหลายสาขาวิชาให้กับหลายๆคนเนาะผมเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับผม ต้องขอบอกก่อนเลยว่าไอ้ตัวโควิดเนี่ยนะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบคือมันสร้างผลกระทบแบบกับทุกระบบของโลกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจสาธารณสุขจริงๆทุกระบบเลยนะครับผมซึ่งก็รวมทั้งระบบการศึกษานะครับผมซึ่งนักเรียนนักศึกษาอย่างพวกเรานี่ก็รับผลกระทบไปมากเหมือนกันนะหลายๆโรงเรียนนะครับผมช่วงก่อนหน้านี้เนาะช่วงโควิดใหม่ๆนะครับผมช่วงปลายปีที่แล้วนะต้นปีนะครับผมปลายปีต้นปีเนาะเราก็รับผลกระทบโรงเรียนปิดหยุดนะครับผมเราก็ต้องไปกักตัวกันเนาะหลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้ในที่สุดเราก็ได้หยุดแล้วจริงไหมครับผมสัปดาห์แรกเป็นไงครับก็โอเคนะสบายดีนะพอหลังจากนั้นครับรู้สึกเบื่อมากเลยจริงไหมแต่ตอนนี้ก็โชคดีนะครับผมที่ทุกโรงเรียนนะครับผมทุกมหาลัยทุกสถาบันก็เปิดการเรียนการสอนตามปกติแล้วแต่เราก็ยังจำเป็นที่จะต้อง save ตัวเองเนาะต้องดูแลในเรื่องของสุขอนามัยนะครับผมใส่แมสเนาะใส่ถุงมือแล้วก็ social distancing อยู่นะครับแต่คราวนี้เนี่ยมันมีการพยากรณ์อีกว่าไอ้เจ้าตัวโควิดเนี่ยมันยังไม่จบเพราะว่าตอนนี้หลายๆประเทศเช่นกลุ่มยุโรปอเมริกาแล้วก็พวกตะวันออกกลางเนี่ยยังมีจำนวนผู้ติดเชื้ออีกจำนวนมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเองก็จำเป็นที่จะต้องป้องกันให้ดีๆนะครับผมไม่ฉะนั้นเนี่ยพวกเชื้ออาจจะกลับมาอีกได้แล้วก็ยังมีข่าวอีกนะซึ่งไม่นานมานี้เองผมได้ยินมาว่าที่ประเทศจีนนะครับเขาก็มีค้นพบเชื้อไวรัสตัวใหม่อีกแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เองก็ต้องยิ่งป้องกันตัวของตัวเองให้ดีนะครับ คราวนี้มาในเชิงทางด้านของนักเรียนนักศึกษาบ้างนะครับผมว่าพอเราเจอโควิดเนี่ยอะไรบ้างที่เราส่งผลกระทบต่อชีวิตเราเนาะในช่วงที่เรากักตัวก็หลายๆโรงเรียนเนาะหลายๆมหาลัยอาจจะใช้พวกการเรียนออนไลน์จริงไหมครับก็หลายคนก็น่าจะได้เรียนออนไลน์กันเนาะก็เป็นอะไรที่แบบคือเราไม่เคยเรียนออนไลน์กันมาก่อนใช่ไหมครับผมมันก็เป็นอะไรที่ใหม่มากของประเทศไทยเองก็ต้องมีการปรับตัวอยู่มากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดเกี่ยวกับ5เรื่องในการศึกษายุคออนไลน์ที่อยากจะให้พวกเรานะครับนักเรียนนักศึกษาหลายๆคนได้รู้นะครับหรือใครรู้แล้วก็อาจจะเยี่ยมมากเลยแต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็อยากจะให้เตรียมตัวเอาไว้นะครับผม ซึ่ง 5 เรื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของคอร์สออนไลน์นะครับผมคอร์สออนไลน์เรื่องที่ 2 ก็เป็นเรื่องของการประชุมออนไลน์ เรื่องที่3นะครับก็เป็นเรื่องของโปรแกรมการทำงานร่วมกันออนไลน์นะครับเรื่องที่ 4 เป็นเรื่องของ Cloud Storage นะครับและเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 ก็คือเป็นเรื่องของโปรแกรม Whiteboard ต่างๆเนาะใน 5 เรื่องนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันเลยครับ อันแรกนะครับก็คือเรื่องของคอร์สออนไลน์เนาะนักเรียนนักศึกษาหลายๆคนอาจจะได้ยินคอร์สออนไลน์นี่เราจะต้องเรียนอีกแล้วเหรอแค่เรียนในห้องแล้วก็ปวดหัวกันจะตายแล้วใช่ไหมครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยผมอยากจะบอกว่าคอร์สออนไลน์นะครับหลายๆคอร์สเลยสอนดีกว่าที่เรียนในโรงเรียนในมหาลัยอีกนะครับผมแต่ผมไม่ได้บอกว่าโรงเรียนแล้วก็มหาลัยเนี่ยก็สอนไม่ดีนะแต่บางทีเนี่ยเราเรียนกับคนจำนวนมากใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าถึงของอาจารย์เนี่ยมันก็จะไม่ทั่วถึง 100% เนาะข้อดีของการเรียนออนไลน์ก็คือเราสามารถ วนซ้ำดูซ้ำนะครับหรือกลับไปเรียนซ้ำอีกกี่รอบก็ได้จนกว่าเราจะเข้าใจเนาะแล้วก็มีหลายๆคอร์สเลยนะครับที่เขามีพวกอุปกรณ์ต่างๆสนับสนุนการสอนของเขาเนี่ยทำให้นักเรียนอย่างเราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายกว่าเยอะเลยพูดถึงในคอร์สออนไลน์เองเนี่ยนะครับผมเองก็อยากจะแนะนำในคลิปนี้ว่าเอ๊ะมันมีคอร์สออนไลน์อะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับผมที่เป็นภาษาไทยเนาะเพราะว่าผมเข้าใจว่าหลายๆคนเองก็อาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับผมอันแรกเลยที่ผมรู้สึกชอบแล้วก็ ถูกใจมากก็คือคอร์สออนไลน์ของ Khan Academy นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย Khan Academy นะครับเป็นเว็บของต่างประเทศเนาะแต่ว่าก็มีหลายคอร์สมากนะครับที่สอนเป็นภาษาไทยเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือพวกคอร์สในระดับพวกมัธยมนะครับผมในทั้งคณิตวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็อีกหลายวิชาด้วยใน Khan Academy ที่เป็นภาษาไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่เรียนระดับมัธยมนะครับก็ลองไปดูนะครับกับคอร์สออนไลน์ของ Khan Academy และที่สำคัญคือ Khan Academy เนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฟรีนะครับผมแต่สำหรับใครที่เรียนในระดับปริญญาตรีนะครับหรือระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกอย่างเงี้ยของ Khan Academy นะครับถ้าปริญญาตรีเนี่ยก็ยังมีคอร์สที่เป็นภาษาไทยอยู่บ้างนะครับในพวกวิชาพื้นฐานเนาะแต่ถ้า คอร์สแบบเฉพาะเจาะจงนะครับคอร์สลึกๆยากๆเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษแหละนะครับผม อันที่ 2 เลยผมแนะนำก็คือของจุฬา MOOC นะครับผมจุฬา MOOC เนาะจุฬา MOOC เนี่ยก็คือเขาเปิดบุคคลภายนอกเข้ามาเรียนได้นะครับคอร์สเป็นภาษาไทยเนาะเท่าที่ผมทราบนะครับก็ยังมีอีกหลายๆคอร์สเลยนะครับอย่างเช่นของมหิดลเนาะของ พระจอมเกล้านะครับแล้วก็อีกหลายๆมหาลัยที่เขาเริ่มทำคอร์สออนไลน์มามากขึ้นเนาะแต่นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าบุคคลภายนอกอย่างเราจะสามารถเข้าไปเรียนได้ไหมนะครับผมบางทีอาจจะต้องเป็นแค่นักศึกษาของเขาเข้าไปเรียนเท่านั้นนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะนอกเหนือจากKhan Academy นะครับผมจุฬา MOOC ก็ยังมีอย่าง Skill Lane นะครับผม Skill Lane เนี่ยก็คือสอนเป็นภาษาไทยหมดเลยนะเป็นเว็บภาษาไทยเป็นแพลตฟอร์มภาษาไทยแต่ Skill Lane เนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของระดับวิชาชีพนะครับแต่ก็คือน่าสนใจนะครับผมทุกคอร์สน่าสนใจหมดนะครับKhan Academy จุฬา MOOC นะครับ Skill Lane นะครับและอีกหลายๆคอร์สเนาะผมก็อยากแนะนำให้พวกเราเนี่ยลองไป search ไปค้นหาดู นะครับ โอเคมาเรื่องที่2บ้างครับก็คือเรื่องของการประชุมออนไลน์เนาะผมมั่นใจว่าพวกเราหลายๆคนคงจะได้ผ่านเรื่องการประชุมออนไลน์กันมาแล้วเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยหลายๆมหาลัยหลายๆโรงเรียนที่เขายังสอนอยู่นะครับพวกอาจารย์เขาก็ต้องใช้เรื่องการประชุมออนไลน์สอนเด็กจริงไหมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็คงจะได้เจอแล้วอย่าง Google Meet นะครับผมบางคนอาจจะใช้ Zoom คนอื่นอาจจะใช้แบบ Skype หรือพวกตระกูลวิดีโอคอลอื่นๆก็ได้นะครับแต่ว่า Google Meet กับ Zoom เนี่ยข้อดีมันก็คือมันสามารถแชร์หน้าจอได้นะครับเพราะฉะนั้น Google Meet กับ Zoom มันก็จะเหมาะสำหรับอาจารย์ที่เขาจะสอนใช้สอนมากกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้จักพวกนี้นะครับก็แนะนำนะครับผมให้ลองไปศึกษาดูนะครับก็จะเป็น ครับผม โอเคต่อมาเรื่องที่3มั่งครับผมก็คือเรื่องของโปรแกรมการทำงานร่วมกันออนไลน์นะครับผมจริงๆเนี่ยถ้าเป็นปกตินะครับผมอย่างสมัยผมเนี่ยเวลาเราพิมพ์รายงานทำงานเนี่ยก็จะทำแบบในMicrosoft Word นะครับหรืออาจจะ PowerPoint หรืออาจจะ Excel เนาะเสร็จแล้วก็ค่อยส่งไฟล์พวกนี้เนี่ยทางแชทไปให้เพื่อนนะครับเพื่อนเขาก็จะทำของเขาต่อจากนั้นเขาก็จะส่งไปให้คนอื่นต่อจริงไหมแต่คราวนี้เนี่ยมันมีโปรแกรมที่ทำให้เราแบบทำงานพร้อมๆกันหลายคนออนไลน์ได้เลยนะครับทำให้มันสะดวกมากกว่าเนาะทำให้เราเห็นความเคลื่อนไหวของงานอย่างนี้ได้ง่ายกว่าโปรแกรมพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับเช่น Microsoft PowerPoint Microsoft Word นะครับ Microsoft Excel เองจริงๆก็สามารถทำออนไลน์ได้นะถ้าเรามีบัญชีของ Microsoft นะครับเราก็สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาทำงานร่วมกันออนไลน์ได้นอกจากนี้ก็ยังมีของพวก Google นะครับเช่น Google Doc Google Slide ก็ Google Spreadsheet นะครับผมก็คือทำงานบนออนไลน์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ของ Google เนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีของ Google เท่านั้นนะคนที่ไม่มีบัญชีของ Google ก็เข้ามาทำงานร่วมกันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมก็แนะนำของ Google 3 ตัวนี้มากกว่าเนาะแล้วก็จริงๆเนี่ยยังมีอีกหลายๆโปรแกรมเลยนะครับที่เขาสร้างมาเนาะแต่ว่าของ Google ก็อาจจะโดดเด่นมากที่สุดแล้วนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับผม ต่อมานะครับก็คือเรื่องที่4นะครับเป็นเรื่องของ Cloud Storage นะครับ Cloud Storage ก็คือเป็นโปรแกรมนะครับเก็บไฟล์ออนไลน์เนาะคือในยุคสมัยนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีพวก Flash Drive นะครับหรือแบบ CD Memory Card อะไรแล้วเนาะเราสามารถเก็บข้อมูลไฟล์ต่างๆได้เอาไว้ใน Cloud อันนี้ได้เลยนะครับคือซึ่ง Cloud ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีคือเวลาเราจะเก็บไฟล์แชร์ไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยมันสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะครับตัว Cloud Storage ที่เราคุ้นเคยกันดีก็อย่างเช่น Google Drive ใช่ไหมครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีของ iCloud นะครับผมOneDrive หรืออาจจะ Dropbox หรือโปรแกรมอื่นๆด้วยนะครับผม โอเคครับต่อมาครับผมเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องที่5นะครับเรื่องของโปรแกรม Whiteboard โปรแกรม Whiteboard คืออะไรก็ตามชื่อนะมันคือ Whiteboard ครับคือกระดานเอาไว้เขียนเนาะปัญหาก็คือเวลาที่เราประชุมออนไลน์กันเนาะหรือเราพยายามปรึกษางานกับเพื่อนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือเราจะเห็นแค่หน้าหรือเห็นแค่แบบหน้าจอของแค่ใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นจริงไหมครับถ้าเวลาที่เราจะแบบเสนอไอเดียเสนอแนวคิดนะครับหรือประชุมงานออนไลน์อย่างเงี้ยมันต้องมีการ brainstorm กันเนาะโปรแกรมพวกประชุมออนไลน์ธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยครับผมมันไม่สามารถทำให้เรา brainstorm กันได้เนาะเราได้แต่พูดได้แต่ฟังนะครับคราวนี้นะครับผมถ้าเราแบบอยากจะ brainstorm กันเนี่ยมันก็ต้องมีการจดต้องเขียนเนาะถ้าแบบทุกคนมาร่วมกันเขียนได้มันก็จะยิ่งดีกว่าจริงไหมครับผมเพราะนั้นไอ้ตัว whiteboard เนี่ยมันจะช่วยทำให้แบบเราทุกคนสามารถ เสนอแนวคิดนะครับและที่สำคัญคือมัน import ไฟล์ PDF เข้ามาได้ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่น โปรแกรมหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ Microsoft Whiteboard นะครับผมก็คือเราสามารถเชิญคนอื่นเนี่ยเข้ามาในโปรแกรมนี้ได้นะครับโปรแกรมนี้สามารถเปิดร่วมกับพวก โปรแกรมประชุมออนไลน์ต่างๆได้เนาะเพราะฉะนั้นในเวลาเราประชุมออนไลน์เราก็เปิดไอ้ตัว Whiteboard นี้ด้วยนะครับเวลาเราสงสัยหรืออยากจะ brainstorm กันนะครับเราก็คุยกับเพื่อนผ่านไอ้ โปรแกรมประชุมออนไลน์นี้ด้วยแล้วก็ อาจจะเสนอไอเดียเช่นดึงไฟล์ PDF นะครับหรือลากไอเดียทำ mind map อะไรต่างๆบนโปรแกรม Whiteboard นี้ด้วยก็ได้นะครับซึ่งมันจะทำให้เรา brainstorm กันได้ง่ายขึ้นเนาะกับโปรแกรม Whiteboard นะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับคือ 5 เรื่องนี้เนี่ยเรื่องของคอร์สออนไลน์นะครับผมโปรแกรมประชุมออนไลน์นะโปรแกรมทำงานร่วมกันออนไลน์ Cloud Storage นะครับแล้วก็เรื่องของโปรแกรม Whiteboard เนี่ยผมก็อยากแนะนำนะครับให้พวกเรานะครับลองไปศึกษากันดูเนาะมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยถ้าเราจะต้องกลับมา เรียนทางไกลกันอีกครั้งนะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ดูอยู่เนาะก็อยากให้ทุกคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับผมฟิตร่างกายฟิตจิตใจแล้วก็ฟิตสมองเอาไว้อยู่เสมอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ